พร้อมหน้าสุขตามประสาท้องถิ่นพอเพียงพออยู่พอกินสุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนอนนี้อยู่ในมากนี่ เอาไม้ไผ่เลี้ยงนะครับนี่จะไปเอากอที่แรกที่เข้ามาหลังสวนนะครับที่เดินเข้ามาทีแรกเอาสองกอนะครับวันนี้เอาอุ้ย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 ดู ท่านผู้ชมได้กบใหญ่เลยได้กบใหญ่เลยวันนี้หมานลาบปากจริงๆเออครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงพอเพียงนะครับเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเองอยู่หน้าบ้านนะครับฝนก็กําลังจะลงเม็ดเรื่อยๆวันนี้ฝนตกครับเมื่อวานนี้ก็ตก2วันติดต่อกันแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมจะไปหาหน่อไม้มาต้มครับนี่นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่หน้าบ้านของพ่อพงนะครับดูฝนมืดมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านไปหาหนอไม้กันเดินเข้ามาตรงนี้ครับ เราจะไปที่หลังบ้านนะครับไปครับอันนี้เราเลาะข้างบ้านเราไปมีทางเดินรอดซุม้มันเบอรี่อันนี้เป็นปลาผักหวานครับอีกรอกวันนี้มีไก่ป่ามานะครับท่านผู้ชมเนี่มาหลังบ้านเนี่ยมาขีย กร,กระจายหมดเลยผมออกมาไก่บินหนีออกมาทางนี้ครับเป็นไก่ป่านะครับท่านผู้ชมมันมาจากทางป่าที่อยู่ทางวัดนู่นนะครับเดี๋ยวสักวันจะจับต้มกินเลยเป็นไก่ป่าบินสูงมากเหมือนนกเลยนะครับเสียงเกียดเสียงเขียดเสียงอึ่องรอง้องแกงมังกรเมื่อคืนนี้อึ่องลงน้องสะเนี่ยครับ อูโลงน้องสะอันนี้ย่าให้ตะก,กะแสน,นย่าเนเชียสิงแล้วดอ,อกไปเจียวหวานอีลอกเนี่ยลอยไก่เขียครับไก่ป่ามันเข้ามาเขี่ยรอเห็ดออกนะครับปีนี้เห็ดปวกยังไม่ออกเลยปีที่แล้วเห็ดปวกจะออกวันที่11กรอฎดกรคมครับแต่ช่วงนี้ปีนี้ฝนตก ตลอดยังไม่มีแดดออกมาในช่วงอาทิตย์นี้เห็ดยังไม่ออกครับนี่ดูหน่อไม้วันนี้จะมาเอาหน่อไม้ไปต้มนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่บริเวณนี้จะเป็นป่าเห็ดนี่เสียงกรบร้องกรบร้องอยู่ที่นี่แหละนี่อยู่น้องสะเนี่ยครับเมื่อคืนนี้ทั้งกบทั้งอึงน,นะครับน้องนี้ร้อง เดี๋ยวเราดูเห็ดไปด้วยนะครับนี่บริเวณบริเวณนี้นี่ก็จะมีเห็ดปวกเกิดนะครับท่านผู้ชมช่วงเดือนก,ะะกรกฎาคมนี้แหละแต่ว่ามันยังไม่เห็นออกเลยกอนออไม้กอนออไม้นะเดี๋ยวเราจะไปตัดเอาหน่อไม้นะครับ กอหน่อไม้เห็ดยังไม่ออกบริเวณหลังบ้านอันนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดนะครับป่ายางานออหาหน่อไม้ครับแค่สองกอนี่ก็กินไม่ไหวแล้วครับนี่นออหนออหห่อไม้หน่อไม้ไผ่เขียงเดี๋ยวเราจะเอานออหน่อไม้นะครับ นอนนี้อยู่ในมากนี่เอาไม้ไผ่เลี้ยงนะครับนี่ อืมกำลังต้มกำลังเผาเลยนะครับเผาซุปหน่อไม้ตรงนี้ก็จะเป็นน้องสะครับเมื่อคืนนี้อึ่งร้องท้ังคืนจะไปเอากอที่แรกที่เข้ามาหลังสวนนะครับที่เดินเข้ามาที่แรก เอาสองกอน,นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันนะครับคันนี้นี่มาหาเห็ดดูบริเวณนี้ว่ามันจะมีเห็ดไหมหเห็ดเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ด,หด,หดละงโงแถวนี้มันก็จะเป็นป่ายางนานะครับท,ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยอ,ยอุ้ยดูอ่านผู้ชอโ,อโอ้ยได้กบใหญ่เลยเนี่ยครับมันคงออกมาจากหนองนะครับเมื่อคืนนี้ กบเม่ไข่กบม่ไข่กบมไข่กบม่ไข,ไไข่นี่นะครับท่านผู้ชมได้กบใหญ่เลยวันนี้หมานลาบปากจริงๆเออครับจะเอาไปกินกับออมเนาะเอาไปออมดีกว่าเอาไปออมกบวันนี้ได้อ่อมกบใหญ่อออมกบอ,อมกบ กินกระต้มหน่อไม้นี่บริเวณนี้เห็ดก็ออกนะครับท่านผู้ชมเห็ดก็จะออกเยอะเลยเห็ดปวกแต่ว่ามันยังไม่ออก mm. เดี๋ยวเราไปเอาหน่อไม้อีกกอนหนึ่งเดี๋ยวหน่อไม้อีกกอนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม mm. ได้แล้วอาหารเย็นนี้นอกจากหน่อไม้แล้วก็ได้อมอมกบออมกบใหญ่ เดีย๋ยวมาเอาหน่อไม้ตรงนี้ต่อมันยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมเดีย๋ยววางก่อนนะครับเดีย๋ยวเอากบไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาเอาหน่อไม้ต่อไม่งั้นไม่มีที่เดีย๋ยวมันจะหลุดมือแล้วค่อยมาเอาหน่อไม้ต่อนะครับท่านผู้ชมกบใหญ่กบใหญ่ อมอกบตัวใหญ่มากออกบกไปเก็บก่อนกบนาจริงๆนะครับนี่กบนาแต่ก่อนผมเคยเลี้ยงกบหลังบ้านนะครับบางทีมันก็หลุดออกมาก็เยอะมาอยู่ตามหนองแล้วมันอยู่แบบธรรมชาติ กบไปเก็บก่อนก็ใส่ถุงนะครับเพื่อนผู้ชมยวบางก่อนนะแ้วมันหุดนี่นี่ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนโอ้มันจะหนีไปเนาะหาที่ห้อยก่อนนะเอาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ต่ออย่าหนีไปนะ อาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนอาหารเย็นนี้เดี๋ยวปเปอาหน่อไม้ก่อนนะครับปเป้าหน่อไม้ก่อน <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวกบเช่นนี้นี้ก็เป็นหน่อไม้ลวกนะครับหน่อไม้ลวกครับ รีบไปเอากะรีบมาต้มเดี๋ยวกบมันจะหนีก่อนหน่อไม้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่หน่อไม้นะครับท่านผู้ชมดูอุ๊บโอ้ยตัดที่หนึ่งหักที่หนึ่งต่อยาวเลย นี่ดูต้นไม้เอาฝนก็มาแล้วท่านผู้ชมรีบกอนฝนก็มาแล้วนะครับเสียงฝนมาแล้วนี่หนอนนี้ยาวเลยหักออกไปมันยาวเลยนะครับนี่ก็ต้มกินไม่บาดไม่ไหวแล้วครับอ่ะครับท่านผู้ชมฝนมาแล้วฝนไล่มาแล้วนะครับ นุ่นฝนมาแล้วนะครับอ่ะครับท่านผู้ชมกลับบ้านฝนมาแล้วน,นี่อึ่งลงอีกแน่กบลงอีกแน่เวลากบมันออกจากสะนี่อึ่งออกจากสะตรงนี้นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นมาตามขอบกําแพงครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปเจอที่ขอบกําแพงใต้กบ มันเป็นกบตัวเมียกบไม่ไข่ครับมันก,ก็เลยกระโดดไม่เก่งแต่ว่าถ้าเป็นอื่นเนี่ยมันจะปีนนะท่านผู้ชมมันจะปีนออกอีกหน่อยเนี่ยลูกมันก็ออกเต็มเลยนะครับดําเต็มหนองสระนี่แหละลูกอื่นเพราะบ้านผมจะไม่ใช้สารเคมีอื่นก็จะอยู่เยอะครับเนี่ยแถวนี้กบอื่นชอบมาอยู่แต่ถ้ากบเนี่ยอย่างแบบนี้ถ้าเกิดกบตัวเมียถ้ากบหนักๆมันจะกระโดดข้ามไม่ได้มันก็อยู่ตรงนี้ กบธรรมชาติเหมือนกบแต่ก่อนเคยเลี้ยงมันก็หลุดมาอยู่ตามนี้แหละลงไปตามทุ่งนะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับฝนมาแล้วฝนมาแล้ว